คลอดเดือนไหนคะเดือนกันยาครับ
โอ้ยกรดไหลย้อนเป็นนานเลยพี่ตาล เป็นมา2-3 เดือนแล้วมั้งไม่หายเลย ยิงยาว ยิงยาวมากกรดไหลย้อนอ่ะ คาดว่าน่าจะยาวๆ
แฟนเหรอคะ
เมน
ใช่ครับ หนูไม่มา1 เดือนเริ่มเป็นรอยใต้สะดือไม่กล้าตรวจเลย
ตรวจเลย ตรวจซาตรวจเร็วกับลูกคือเก่า
ใช่ อย่ากลัว ซาเร็วคันมีมันกับมีคือเก่าอ่ะละ
จนคลอดน่าจะใช่ เตรียมห้องให้ลูกยังค่ะ ก็จะเตรียมใกล้ๆอ่ะ ประมาณ7 เดือนก่อนค่อยเตรียม
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายคนมายินดีด้วยเยอะมากเมื่อวานนี้ จะไพ่เป็นไพ่เมื่อคืนนี้
น้ำตกเกรดสาวน้อยอยู่ไสวะ
หลาย
สระบุรี
บ่
ไม่เยอะคนมาเมื่อวาน
เป็นยาวเลยค่ะท้อง7 เดือนทรมานสุดๆ คุณพ่อก็กินแข็งแรง กินดีค่ะ ลูกยังกินดี
หนังคุณปทุมราชออกเมื่อไหร่หรอ25นี่เหรอ หนังคุณเบิ้ล
น่าดูวันที่อ่ะ
25ใช่ปะ ไม่24ก็25เนี่ยหนังปากกระเดิดนะ
ตอนพี่ท้องคนที่สองชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ผู้ชาย
ปากกระเดิด ฮัลโหลคือเป็นพองๆนะ ออร่าจับเอื้อยช่วงนี้กินคอลลาเจนกับวิตซีหลาย
กินวิตซีกับคอลลาเจนทุกวัน
กินทุกมื้อ เห็นไหมพี่ตาลเห็นล่าสุดก็คือที่สนามบิน มันมาทักแล้วว่าผองขึ้น พอวิตซีคอลลาเจนเลย แพ้มากไหมคะออกลูกแล้วต้องสวยแบบพี่สาว ใช่ต้องเป็นพี่สาวให้ลูก แบบพี่สาว
ตัวเองเอามะม่วงให้เขาหน่อย
แมนแบบใครจึงๆก็ได้นะ
พี่หนูดีปอกไว้ไหม ไม่กินเผ็ดเลยค่ะ กินเผ็ดไม่ได้ กินเผ็ดไม่ได้เลย
อืมบ่ใส่บักพริกเลย ใส่น้อยเดียวบ่
ใช่ กินเผ็ดไม่ได้
มะม่วงเยอะมากครับ
นี่ซื้อมาฝากบักหลาย
มีอีกไหมวะ
บดให้กับมิตรเนี่ย
นี่
แบ่งปันกันให้ย่าง
ได้ผู้ชายค่ะ ยังไม่หายแบบจะแพ้แบบเป็นระยะ แพ้แบบ แพ้ช่วงเย็น
เนี่ย ขนุนของพี่นะแบบดีมากเนื้อแบบเนียนๆเลย แต่หมด
ท้องแล้วติดมะม่วงใช่ชอบกินมะม่วงมากเลย
กิน
อยากได้คอลลาเจนกินหลังคลอดได้แต่ว่าถ้าให้นมน้องอยู่อย่าเพิ่งทานนะคะ คอลลาเจนกับวิซีทุกคนตอนเนี้ยวันนี้มีโค้ดส่วนลดไหมไม่รู้นะ
มี
อันนี้โค้ดเยอะใช่ไหม
ใช่
เคยเห็นตัวเองบอกวันนี้โค้ดเยอะ
โคตรเยอะเลยวันนี้
วิซีกับคอลลาเจนแนะนำกินเป็นเดือนนะคะ
อืม มีโค้ด อาหารดีด้วย ทั้งไฟเบอร์
ทานเยอะๆค่ะ ปักตะกร้าหน่อยครับ
โอ้ยลงดิปัง
แป๊บหนึ่ง ท้องกี่เดือนแล้วคะ
อันนี้
ไม่นี่เบิ้ง
เดี๋ยว
หืม
นะ
เจอรถจบมึง
คลอดแล้วต้องสวยแซ่บเท่านั้นใช่คลอดแล้วหนูก็จะโดบวิตามินกับคอลลาเจนแล้วก็กินไฟเบอร์เพื่อแบบ
อ้าว
ช่วยในเรื่องของแบบการแบบระบบขับถ่ายคือต้อง renovate ร่างใหม่เลยอะพี่ๆเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยคือตอนยังไม่ท้องคือกินแบบกินยังไงก็ไม่อ้วนอะ คลอดกันยาค่ะ12งานที่ไหนไม่รู้
ใช่หนัก
แค่น่าหรอ
แม่นมืดสิ
อืม
ใช้หน้า
เตี่ยอยู่ที่390นะพี่ๆปกติอยู่ที่390วันนี้โค้ดเยอะมากวันนี้ราคาดีมาก3กล่อง375ราคาดีมากจิ้มค่ะ จิ้มเท่านั้น1กล่อง5 ซองค่ะ
มันช่วยเรื่องลดหน้าท้องด้วยนะ
1กล่อง5ซองพี่ๆค่ะหนูแนะนำกด3กล่อง3กล่องเนี่ยจะคุ้มกว่าคุ้มแบบคุ้มเลยเพราะว่าได้15ซอง ได้15ซองนะคะก็คือเอาเป็นแบบยาสามัญประจำบ้านไว้เลยใครถ่ายไม่ออกใครแบบว่า 3-4 วันถ่ายทีหรือใครกินแล้วท้องอืด2วันก็ไม่ถ่ายแน่นท้องอืดท้องกินหมูกระทะมาแล้วแบบโอ๊ยพรุ่งนี้อยาก
กินไหม
หนูเป็นกรดไหลย้อนแล้วเนี่ยเห็นปะหนูไม่ได้กิน
อยากกินชอบกินกินไหม
พรุ่งนี้ไม่เอาพรุ่งนี้อยากแบบว่าถ่ายออกหมดเพราะว่าคืนนี้เรากินชาบูหมูกระทะมาแน่นมากชงตัวนี้กินเลยค่ะพี่ตื่นเช้ามาออกหมดโล่งท้องสบายท้องนะคะจิ้มในตะกร้าเลยถ้าได้โอ้โหไม่ปวดบิดค่ะพี่ไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวดบิดจะปวดเหมือนปวดถ่ายปกติมันจะออกเท่าที่เรากินนะคะมันจะไม่ไปบิดลำไส้เราแบบไม่มีอะไรจะออกแล้วก็เหมือนปวดถ่ายตลอดเวลาแบบนี้ไม่ใครเคยกินยี่ห้อไหนมาแล้วมันเป็นแบบนั้นน่ะให้ลองยี่ห้อหนูได้เลยนะคะให้ลองไฟเบอร์หนูได้เลยเพราะว่าตัวนี้คือหนู
นี่นะ
test มาแล้วตัวนี้ขายจะเป็นปีแล้วแล้วยังขายได้ตลอดพี่ๆยังขายได้ตลอดนะคะเพราะว่ามันอร่อย1อร่อย2คือคุณภาพมันดี กินง่ายนะคะชงน้ำเย็นเด้อพี่ๆเด้อพี่ชอบมากไฟเบอร์กินทุกวันค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ราคาดีจริงถ่ายปกติหรือถ่ายเป็นน้ำคะ พี่ๆอะรออ่านคอมเมนต์นะถ่ายปกติหรือว่าถ่ายเป็นน้ำคะอันนี้คือให้ confirm กันเองให้พูดกันเองว่าปวดบิดไหมถ่ายทรมานไหมเดี๋ยวหนูพูดคนเดียวจะหาว่าแบบหนูอวยของตัวเองไงให้เอาคอมเมนต์เป็นหลักเพราะว่าในนี้นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าประจำใครที่เข้ามาดูใหม่วันนี้หรือยังไม่เคยลองไฟเบอร์หนูให้อ่านคอมเมนต์ได้เลย
ต่างกันแค่รสชาติ
คนเป็นไทรอยด์กินได้ไหมคะเพิ่งมากินได้ค่ะแต่ละรสชาติต่างกันแค่รสถูกต้องค่ะต่างกันแค่รสชาติค่ะมันจะถ่ายนิ่มถ่ายฟูค่ะพี่ๆไม่มีถ่ายเป็นน้ำค่ะเพราะว่ามันเราไม่ได้ใส่แบบพวกยาถ่ายที่แบบมันท้องเสียหรือว่าอะไรของเราเป็นไฟเบอร์ที่แบบอัดแน่นนะคะสารสกัดจากผลไม้เลยพวกผงพุนส้มแขกสารสกัดจากแอปเปิลเขียวอะไรพวกนี้ค่ะ ถ่ายปกติค่ะไม่ปวดบิด2รอบจบ รสชาติอร่อยเหมือนน้ำผลไม้ไฟเบอร์รสชาติอร่อยมากรสชาติแบบน้ำผลไม้เลยไม่ปวดบิดไม่จูดจาดไม่ปวดบิดถ่ายฟูถ่ายนิ่มค่ะ1กล่องมี5ซองค่ะขอบคุณทุกคนที่มารีวิวให้นะคะราคาปรับขึ้นแล้ว5บาทเป็น380หนูบอกแล้วเห็นไหมรีบจิ้มกดได้365ค่ะอันนี้ถ้ากดได้ราคานี้คือโชคดีมากโชคดีมาก
ถ้าแบบ ไปตรวจวันที่10เนี่ย ถ้าแบบตรวจวันที่10นี้เลยแบบ เห็นเป็นผู้หญิงเลยทำยังไงทุกคน แต่ว่าหมอตรวจผิดอย่างนี้เหรอ ถามแบบ เอาเป็นความรู้นะ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย